เอาสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะนะคะ น้องแนนกล่าว อะไรกับพี่น้องก็
พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้เอาอีกแล้วครับดัมแมนนะ
กล่าวไป
อ้าวติดอีกแล้ว
ค่ะ
รถไฟมาครับ
ในนามตัวแทนของกู้ภัยนะคะจุดอำเภอบ้านกวดนะคะสว่างจรรยาธรรมนะคะ
ไฟมาแล้ว
จะมากล่าวทักทายพี่น้องเรานะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณแทนพี่น้องหนองไม้งามเราด้วยนะคะ มีอะไรกล่าวทักทายแล้วก็
อ๋อ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะใน
เอา
ในนามของตัวแทนสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอบ้านกรวดนะคะ นอกจากเราจะคอยช่วยดับเพลิงเนาะวันนั้นก็มีทีม
ไปยังคอมเมนต์มาได้บ่ไหนเลย
โอ
งานมาช่วยดับเพลิงนะคะ
้
ไม่ยกก็รอสวัสดีสำเนียง
แล้วก็ ประชาสัมพันธ์กับช่างเอี่ยวนะว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะช่วย
โอ้ ทุกคนครับดูดูเล่นอะไรดิ
ตากับยายได้นะคะช่างเอี่ยวก็เลย
ดูช่างเหี่ยว
เขาก็มีทีมงานของเขาอยู่แล้วเนาะก็
เอาช่างเอียวครับมาแล้ว
ไงล่ะ
มาเลยใช่ไหมคะ
คลิปอ่ะ
มาเลยค่ะมา
ครับ
คุณ
เลย
คลิปคลิป
หนัก
เอา
คุณ
เอา
คุณยายนะคะในนาม
เอา
ประชาตำรวจต้อง
โอ้
ทาง
โอ้ เอา
ภาคส่วนนะคะ
เอาแล้ว
ขอบคุณทีมงานกู้ภัยของเราด้วยนะคะ
เอา โอ้
อยู่ดูแลพี่น้องเรานะคะฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้
เอา เอา โอ
มีเหตุฉุกเฉินเสียชีวิตหรือยังไงนะคะ
้ เอา ไปแล้ว
นะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไปเร็วตลอดนะคะไปช้าไปเร็ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ไปตลอดนะคะกำลังใจนี่คือ จิตอาสาของแผ่นดินที่
ผมจะเข้าได้ปะเนี่ยขี้ตมเนี่ยเนี่ย
น่ายกย่องนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะในนาม
ฮะ บ่แม่นดอก
หนองไม้งามนะคะและพี่เองก็ขอให้
สาระเอามาเลยบอก
น้องแนนมีแต่ความสุขแล้วก็ทีมงาน
เดี๋ยวให้เขาเฮ็ดทางก่อน
กู้ภัยสว่างธรรมอำเภอบ้านกวด
โอ้ยเอาดันก่อนดันก่อน
ของเรานะคะแล้วก็ทีมงานรถซิ่งทุกภาคส่วนนะคะสายบุญทุกภาคส่วนนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะดูแลสุขภาพนะคะขอให้เป็นคนดีสังคมอย่างนี้ไปนานๆนะคะเราจะไม่ทิ้งกันนะคะเราร่วมบุญกันจน
ไม่ได้ครับ
ด้วยกันแล้วนะคะก็จะเป็นสะพาน
เอามาเทอะไรเนี่ย
เป็นคนของแผ่นดินนี้ตลอดไปขอให้ขับรถก็เดินทางปลอดภัยนะคะขับเร็วขับช้าก็คุณพระคุ้มครองนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่ดีๆต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา
แซมออกเลยแซม เอาเด้อเขาถอยต่ำเลย
โอ้
นี่ไงครับ
โอ้ยมาแล้วครับ
ไปเบิ่งทางเดียวเลยเหรอ
ไปครับเนี่ยไปครับเนี่ย
ไม่ได้ครับ ครับ
ไปครับไปครับจักว่ะ
ไปครับ เอาเจ้าของรถจะโมโหนะครับ
เอาไปครับครับเนี่ย
ที่รักของช่างใหญ่ด้วยนะคะ สวยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะมีคนเดียวนะคะ
เอาได้เนี่ย เขาเนี่ยบอก
สายบุญของเรานะคะ
แม่นบอก แม่นบอก
ที่ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับห้องน้ำนะคะท่านใดที่ต้องการเข้าห้องน้ำนะคะด้านหลังของดิฉันนะคะหลังคาสีเขียวนี่นะคะบ้านข้างๆกันนี่นะ เข้าได้นะคะเจ้าของอนุญาตนะคะท่านใดที่ต้องการทำธุระส่วนตัวนะคะเชิญเข้าได้เลยนะคะฝั่งทางนี้นะคะ ข้างบ้านนะคะข้างครัวฝั่งนี้นะคะคือบ้าน
อ๋อ
สีเขียวนะคะเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะจะไปทำธุระส่วนตัวนะคะก็เรียนเชิญได้นะคะเจ้า
ฮะ จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ของทาง ทำงานของทางจะบอก ท่านใดที่หิวนะคะพี่น้องสายบุญของเรานะคะทานอาหารได้นะคะรองท้องกันได้ก่อนนะคะ แต่ก็อย่างว่าละค่ะไม่ยอมทานนะคะจะรอทานพร้อมกัน
อ้าวไม่ไปครับพี่น้อง
นะคะส้มตำเราก็ตำเลยนะคะเดี๋ยวพี่น้องสายบุญของเรามานะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะตำแล้วใส่กระมังเลยนะคะแล้วก็ปรุงให้แซ่บๆเหมือนที่เคยตำแล้วก็
ไปคันไปจอดใส่เกียร์ไว้น้ำเด้อ
กลับนะคะเราดูที่จะกัน
ไม่ไปครับ เอาทั้งเยอะ ไม่ไปไม่ไปรถระวังรถ ไม่ไปแล้ว ด้านแล้วครับ ไม่ไปแล้ว
วันนี้นำทีมโดย
รถไถก็ติด
เสียบอมแล้วก็
โอ้ รถไถก็ติด คุณแม่ครับคุณแม่ โมไปแล้ว ฮะ
นำทีมโดยช่างเอี่ยวนะคะเสียบอมแล้วก็สุรินทร์สาทรนะคะคนสุรินทร์นะคะ
ฮะ สายร้อนสายร้อน ฮะ ราคาตก
คนสุรินทร์พี่น้องเราก็
<laughs> อย่ามาราคาตก อ่า เอาขึ้นไปเสียเอาโอ้
งานน้องนะคะมีอะไรเราก็
เอาอย่าถอยแม่เดินหน้าเดินหน้า โอ้ รู้สึกสบายมากครับ รถแรงรถแรง โอ้ หลังเบามาเลย
ค่ะ
หลังเขาเกียร์ถอย
ทีมงานล่ำไรนะคะรถบรรทุกของเรานะคะ อันนิดนึงนิดนึง
บักได้ได้หลังแล้วมึงหอด
ไม่
พูดแล้ว
พูดเนี่ย
เราจะบอกแค่นี้นะคะ
ได้ได้ก่อนอยู่นี่แหละ
โอ้ยเอวออนครับสวัสดีครับ
ช้างยังไม่มีรายชื่อที่สมบูรณ์เลยนะคะ
ดีแล้วผมไม่ได้รถมา
ทำไมคุณไม่เอารถมาครับ
ผมมากับคณะผีครับ
ก็บอกโอเคค่ะ
อ๋อ
อะไรแล้วก็
มาจับเสือมือเปล่านะ
รถซิ่งของเรา
โอ้ยเสียเบียร์เนี่ย
โอ้ยพานักร้องมา
สายบุญเลยนะคะ
อ่ะนักร้องมา
มา เลยค่ะไม่ว่า
อ๋อพานักร้องมา
บุรีรัมย์สุรินทร์
มีสาวๆปะ
ระยองนะคะ
มีรถยังไม่ลงเลยอยู่ในรถเลย
ใส่สาวๆอยู่ใส่
ไม่ได้มาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญมา
อย่ามา โอ้ยว่าเอารถมาบ่เอามาเสียดกับเขาเลยวะเอามาดันดามันเขียวนั่น
มันมาเบิ่งห้างแล้วคนมันติด
อ๋อเลยเอามาโอ้ยฉลาดขึ้นกันตัวเนี่ย
ขาดไม่ได้เลยนะคะทีมงานล่ำไรบอกว่าขาดไม่ได้เลย
เดี๋ยว เอา
พ่อแก่ผมเจ๊เหมาว่างี้นะคะก็คือเจ๊เหมานี่ใครคะ
โอ้ มันเบาครับดากเบาครับพี่น้องเอ้ย
สิริโชคนะคะสายตีแบดนะคะธุรกิจทั้งเมืองไทยและเมืองนอกนะคะ ทรัพย์สิริโชคนะคะเจ๊เหมานี่คือใครก็คือท่านรองกิจชาติของเราเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็น
โอ้มาแล้วครับเสี่ยโจ
รู้สึกว่า ลูกพี่ผมเจ๊เหมาเจ๊ นี่ก็แอบ
รถไถงานนี้งานหนักครับ
แอบไปให้ลีโอหนึ่งลำก่อนนะก่อนอุ่นเครื่องมาเนี่ย
งานหนักงานหนัก
เมื่อเช้าเราก็เข้าไป
ใช่
พี่น้องเราที่รออยู่ปั๊มนะคะ
เมื่อเช้าเราก็ไป กินข้าวแจ่วน้ำพริกนะคะข้าวเหนียวทอดหมูอร่อยนะคะก่อนจะมา
เอาเซโจมาแล้วเซโจ
เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครัววงนะคะเชฟเรานะคะ รองนายกกาชาดรองสามของเรานะคะลุก แช่ข้าวเหนียวนะคะ
เอาเดี๋ยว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 
นึ่งข้าวเหนียวแต่เช้าเอากระติกใหญ่มานะคะ
ช่างเอี่ยวแล้วก็ทีมงานนะคะเสือดำนะคะแล้ว
เอาเซโจเซโจมาแล้ว
สายบุญทุกท่านเลยนะคะมากมายเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะก็ขอบคุณพี่น้องเราอีก
ค่ะ
โอ้
ครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะ
เอา เออนั่นน่ะแจ๋ว
ทีมงานกิ่งกาชาดนะคะเเดินให้ดูรถด้วยนะคะที่เสิร์ฟน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
<laughs> แจ๋วครับพี่น้อง
อ๋อมา
รถเข้าออกนะคะรถไถเข้าออกนะคะ
มาเรื่อยๆอ๋อ
ถ้ายังไงดูด้านหลังด้วยนะคะ
มันถอยมาคืนนก
ค่ะ
ดูแลหลังให้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
เอา
ท่านใดนะคะพี่น้องของเรานะคะที่
อ๋อ หินทราย
หิวข้าวมากหรือไม่ได้ทานหรืออยากจะทานรอก่อน
ปูนอีก ค่ะ
ลูกรังเปียกครับ
ก็ได้นะคะเราไม่
ลูกรัง
ค่ะ
ต้องรอทีเดียวก็ได้นะคะ
เปียกลูกรังเปียก ไปยากนะ
เห็นใจนะคะเพราะว่ามาไกลด้วย
ยากเลยงานนี้
ถ้าก็ยังไม่ได้ทาน
มีทั้งดินนะคะ
เอา
อยู่ไกลก็ยังไม่ทานนะคะคงเป็นลมนะคะ
ดันออกก่อน
อ่าดิน
เอาโอ้
ดินสิบห้ารถ
โอ้ พ่อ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 
ค่ะพอดี
หินอีก
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
ทรายอีกปูนอีกนะคะโอ้
งานเข้าครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
<laughs> เจ๊โจ้ดิเอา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 
อาหารนะคะพอดีเก้าอี้เราไม่พอนะคะก็เลยอยากจะเรียนเชิญพี่น้องของเรามาทยอยกันทานอาหารนะคะเนาะตัดกันทานอาหาร
เอาโอ้แรงอีกวะ
แล้วก็
โอ้ โอ้
ก็มาทานได้นะคะแม่ครัว
โอ้ โอ้ ว้าโอ้ไม่ยอมแพ้เลยวะ
ทานให้อิ่มนะ
โอ้ย
ทานให้อร่อยให้มีความสุขนะคะกับขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยนะคะแม่ครัวของเรานะคะอสมแม่บ้านเทศบาลของเรานะคะแม่แม่กิ่งกาชาดอำเภอบ้านกวดของเรานะคะทั้งที่มาแล้วก็ไม่ได้มาที่ส่งกำลัง
โอ้ เอา ขาแรงครับขาแรง เฮ้ย เอ๊ะ เออ
ใจมา
เออ
นะคะ
เอา
อาหารให้
เอาโอ้
เราได้ทานกันนะคะ
โหขาแรงครับเจอขาแรง
ขอบคุณสจโอได้นะคะสำหรับขนมจีน
เจอขาแรงแล้วนะ เออเอา เออ
คุณพ่อนายก้นาจิตซื่อตรงนะคะและคุณแม่
โอ เอา
คุณแม่ปราณีจิตซื่อตรงนะคะแม่กาชาดของเรานะคะและแม่นายกของเรานะคะแล้วก็นำโดยลูกสาวของท่านนะคะ
ไม่ไปครับไม่ไป
น้อง รัง
ค่ะเจ๊รังของเรานะผู้ใหญ่บ้าน
อ่าก็อยู่ในกาชาดเราแล้วค่ะ
อังคณา จิตซื่อตรงนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะคะ
ขาดไม่ได้น้อง
และหนูไม่งามนะคะสจสุพินนะคะหรือแม่กาชาดสุพินของเรานะคะและทีมงานอสม
มีงานที่ไหน
เออ
งาน
เออ
ไปหมดได้ ไป รีตลอดงาน หมู่สิบหมู่สองหมู่สิบสามนะคะทีมงานสายแขกอสมนะคะส้มตำผัดตำยกกล้ามไม่ขึ้นเลยนะคะ
โอ้โหไม่ไปครับพี่น้อง ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
สุพินไม่เคยบ่นสุพินบอกว่าถ้าบ่นเดี๋ยวจะผ่าน
และทางนี้ สายจีสิบนะคะน้ำดื่มน้ำ
เอา
ขอบคุณเย็น
เออ โอ้ หมดครับหมดหมดแล้วไปไม่ได้แล้ว โอ้เอาจนได้ครับพี่น้องเอ้ย เอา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  เอา โอ้ขาแรงครับเจอขาแรงนะเบาเบา เออ
มาทยอยกันมาทานอาหารได้นะคะพอดีเก้าอี้เราไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะก็สลับหมุนเวียนกันทานได้นะคะตาม
ไปไปไป
พี่น้องทานเรื่องอิ่มนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะวันนี้ก็นะคะทานข้าวยังคะลูก
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด
ทานแล้วยัง
subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากลูกหลานด้วยนะคะถอยรถขับรถนะคะดู